แม่
จ๋า หนมมารอรับใครลูก
รับพ่อ
พ่ออยู่ทางไหนอะเวลาพ่อมา พ่ออยู่เสียงทิพย์ หนมมานอนรอรับพ่อ น้องไม่กลัวลูกบอลจะมาถูกหน้าบอลูก <laughs> มันมีตะข่ายอยู่เนาะ ไม่ต้องกลัว
ลูกบอล
ลูกบอลเขาเตะอยู่ข้างในไง เราต้องอย่าไปเข้าใกล้